ครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป๊าดทุกท่านครับอ่าไปว่าด้วยเรื่องของประเด็นแชทหลุดครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดนะครับ ก่อนหน้านี้อีเซียมนะครับก็เป็นคนออกมาโพสต์นะครับว่าเจ๊คิมเป็นคนส่งนะครับอ่าล่าสุดอ่าเจ๊คิมนะครับเพิ่นออกมายอมรับแล้วนะครับว่าเป็นคนส่งเองพี่น้องครับป๊าดนะครับอ่าล่าสุดเลดี้พรทิพย์เพิ่นก็เอามาโพสต์ไว้ครับเลดี้ก็พาดหัวแบบซี่นะครับบอกว่าทำไมพูดไม่เหมือนเดิมล่ะป๊าดครับพี่น้องนะครับตอนก่อนหน้านี้นะครับเราก็บอกว่าเราเนี่ยบ่ได้ส่งนะครับจักผู้ใดส่งมันหลุดไปได้อย่างไรก็บ่รู้นะครับพี่น้องไปไปมาๆนะครับอ่าก่อนหน้านี้เมื่อวานนี่ครับอีเซียมออกมาแฉครับพี่น้องนะครับล่าสุดเราก็ออกมายอมรับแล้วนะครับว่าเป็นคนส่งเองนะครับที่นี่ประเด็นคืออยู่หมู่นี้ครับอ่าเราก็บอกว่าส่งก็จริงอยู่นะครับเราก็ท้าให้ทำไมไม่แชร์ตั้งแต่แรกเลยล่ะว่าพูดอะไรกันปาดพี่น้องนะครับอ่าเกคิมนะครับเราก็บอกว่าอ่าถ้าจะแฉเนี่ยทำไมไม่แฉแชทตั้งแต่แรกล่ะประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับแล้วก็โพสต์อีกว่าก็ตอนนั้นนะครับมึงมาให้กำลังใจกูเองกูก็รู้สึกอ่าดีกับมึงกูก็เลยส่งให้แต่กูไม่ได้แชร์ปาดพี่น้องเราก็บอกว่าเราไม่ได้แชร์สู่สาธารณะเด้นะครับกูโพสต์ส่งให้แต่มึงซื่อๆประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับแต่มึงออกออกมาแชร์กูเองประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับเอานั่นแหละครับอ่ามูลนิปุยแหลกเอเล่อีกแล้วครับพี่น้องนะครับสรุปเรื่องนี้นะครับก็คือว่าพ่อโตแล้วพี่น้องนะครับเจ๊คิมเป็นคนส่งเราก็ออกมายอมรับแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ยังไม่ได้ยอมรับครับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ก็ของใจอยู่ว่าจริงหรือเปล่าไปใส่ร้ายเขาหรือไม่นะครับตอนนี้เราก็ออกมายอมรับแล้วเราเป็นคนส่งเองครับพี่น้องนะครับจากนั้น เอฟ ซี เข้าไปคอมเมนต์เยอะมากนะครับอีกคนหนึ่งก็บอกว่าโอ้ยขอเสนอภาษาอีสานวันละคำนะนางลงสนเจ้าของปาดพี่น้องอีกคนนึงก็บอกว่าดงสตรอเบอรี่มาเยอะมากนะครับบางคนก็บอกว่าสตอจริงๆอีกคนนึงก็บอกว่าปาดยอมรับแต่ก็มีวงเล็บปาดพี่น้องนะครับอีกคนนึงก็บอกว่าจุดจบสายแข็งนะครับบางคนก็บอกว่าคอยติดตามเราแต่เบิ่งแล้วเราแปลกๆเลยลบปาดพี่น้องนะครับอีกคนนึงก็บอกว่าแม่นความเจ้านั่นละนะครับบางคนก็บอกว่าเอ้าก่อนหน้านี้คือเว้าบ่คือกันปาดพี่น้องนะครับอ่าบางคนก็บอกว่าเอ้าเจ้าคือเว้ากลับไปกลับมาแท้ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับโอเคล่าสุดเราก็บอกแล้วว่าเราเป็นคนส่งเองครับพี่น้องนะครับเอานั่นแหละครับเลือกข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้เดี๋ยวจะมีข่าวสารดีๆมาอัปเดตเดี๋ยวมาฝากครับส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ